นับเป็นปีที่10แล้วแต่ปัญหาความรุนแรงใน3จังหวัดภาคใต้ยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติ10ปีที่ผ่านมานี้มียอดผู้เสียชีวิตสูงเกินกว่า3,000คนและมียอดผู้บาดเจ็บเกินกว่า5,000คนอีกทั้งหลายหมื่นครัวเรือนที่ต้องหนีตายจากพื้นที่เพราะความเรื้อรังของไฟใต้ที่ยากจะหาแนวทางแก้ไขอย่างสันติวิธีเราจึงทำได้เพียงขอภาวนาให้โจรใต้มันได้ครับครับผรูเก่าความไม่สงบนะโจตอนนี้เราเรียกพวกเขาอย่างนั้น ครับ okay, okay. <Okay. S 2> อยทีเป้ยครับเราก็ระวังเรื่องสีหน้าด้วยสีหน้าทําไมพี่สีหน้าของโจเนี่ยแสดงออกถึงอารมณ์ที่สูนเฉียวตกเป็นนักข่าวนะการแสดงออกของสีหน้าเนี่ยก็ไม่ต่างจากการที่เ <Okay, S 1> ช <okay. S 1> ็คชมโอเค okay, ได้แล้วครับโอเคเดี okay, ๋ยวเราเริ่มต้นกันใหม่อ่าคอยทีเป้ยมาโอเคครับเอาเปินครับวันนี้นะครับในเวลา13นาฬิกาที่ผ่านมาได้เกิดเหตุคนร้ายรอบวางระเบิดจำนวน2จุดในเขตเทศบาล <S <S ตื่นเถอพี่แตเมื่อเสียงดังได้ยินไปถึงห้องส่งแล้วโทษทีว่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอนเลยไหวหรือเปล่าพี่กลับบ้านาพ่ออนไหมไม่ได้เด้เหลืออีกเทมหนึ่งจะไหวเหรอพี่ เดี๋ยวมาปลุกพี่อีกทีแล้วกันโอเคพี่สิบนาทีผมกาปลุกแม่ผมขอแล้วแม่ผมว่าแม่พาพ่อกับน้องขึ้นมาอยู่กรุงเทพก่อนจะดีกว่ามาอยู่คอนโดก็ได้แล้วเดี๋ยวอย่างอื่น่อยว่ากันเจรครับเหตุการณ์มันไม่ได้ไร้ายแรงขนาดนั้นนะลูกแม่ลูกอ่านข่าวมากเกินไปหรือเปล่าครับแม่จะต้องให้เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นกับพ่อกับน้องก่อนอย่างนั้นเหรอแม่ถึงจะเชื่อผมอะทำไมแม่ต้องถึงอะไรไปเรื่อยอย่างีทุกทีเลย แม่ฮัลโหลฮัลโหลแม่ฮัลโหลแม่ฮัลโหลล่าสุดในเวลา13นาฬิกาที่ผ่านมาได้เกิดเหตุระเบิดจำนวน2จุดในเขตเทศบาลเมืองราธิวาสซึ่งจุดแรกเกิดขึ้นบริเวณข้างสถานีตำรวจภูทร เมืองนาาธิวาสและจุดที่2คือบริเวณซอยละไมอุทิศเทศบาลเมืองนาาธิวาสจากกรรดจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นลักษณะของจักรยานยนต์บอมซึ่งคนร้ายรอบนํามาจอดไว้ก่อนเกิดเหตุระเบิดขึ้นหลังจากเกิดเหตุระเบิดพบว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวน4ราย2รายแรกคือตํารวจภูทรสพเมืองนาาธิวาสและอีก2รายคือประชาชนเมื่อเวลา18บแนาฬิกาวันนี้มีรายงานว่ากองกําลังรวม3ฝ่ายได้เข้าพิสูจน์ทราบ ในการติดตามไล่ล่ากลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่บ้านไอกิจตำบลจะแนะจังหวัดนาราธิวาสก่อนเกิดการยิงปะทะยาวนานหนึง30นาทีจนมีผู้เสียชีวิตจึนดนดังกล่าวฮลัลโหลแม่แม่อยู่ไหนเนี่ยไม่ได้ตามข่าวไหมมีระเบิดที่สวยงางก็ลกอะแม่รู้เสียงระเบิดนอะดังมาถึงบ้านเราจัน,นนะลูกอแล้วแม่อยู่ไหนเนี่ย<ด>ฮลัลโหลแม่แม่ม แม่อยู่ในบ้านดีๆแม่ไม่มออกไปไหนนะฮะลัลโหลแม่ฮลัลโหลแม่ฮลัลโหลครับครับเมื่อครู่มีระเบิดอีกลูกหนึ่งที่สุเหาโกลกนะครับไม่ทราบว่าทางศูนย์ทราบเรื่องหรือยังครับครับเมื่อสักครู่นี้เลยครับทางศูนย์ทราบเรื่องหรือยังครับพอดีผมอยากทราบว่าระเบิดมันเกิดขึ้นจุดไหนนะฮะฮะลัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลมันจะมีโทรศัพท์ใช้ได้สักเครื่องไหมเนี่ยใจเย็นก่อนนะโจะตอนนี้ทางการน้าระตัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือให้ผู้กออการร้ายเกิดเหตุซ้ำไม่ได้อีกถ้ายังไงก็ใจเย็นก่อนผมเชื่อว่าครอบครัวคุณพี่จะไม่มีใครทำอะไรเลยเหรอเราทำอะไรได้บ้างพี่ คือมันน่าเบื่อที่ผมต้องมานั่งพูดอะไรอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำม,ม,มาบ่อยๆแล้วก็เราก็ไม่ได้ทำอะไรกันน่ะใช่ยินใช่ไหมพี่ยังไม่โจใโจยินีโจคะอนีจนอโจ,โจคุณมั่นใจนะว่าคุณไหวไหวพี่พร้อมแต่ข่าวต่อไปของคุณเนี่ยจะเป็นข่าวเกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนใต้นะสบายเลยพี่ ผมตายด้านแล้วโอเคดีกล้องพร้อมนะพร้อมครับโอเคเราจะออนแอร์กันอีก5 4 3 2ครับแล้วก็มาถึงสถานการณ์ล่าสุดนะครับเกิดเหตุระเบิดรุนแรงขึ้นถึง2ครั้งนะครับที่อำเภอสุงไงโกลกจังหวัดนราธิวาสซึ่งในขณะนี้ก็ยังไม่ทราบจำนวนของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บแล้วก็ยังไม่ทราบด้วยว่าเป็นใครบ้างนะฮะซึ่งตอนนี้ทางทีมงานก็ได้ติดตาม ข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งเราจะรายงานให้กับท่านผู้ชมทราบเป็นระยะระยะครับแล้วก็เดี๋ยวมาถึงข่าวต่อไปนะครับยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสเช่นเดิมแต่ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวสถานการณ์ครับเป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดแห่งนี้เมื่อ10ปีที่แล้วทุกคนคงเคยได้ยินชื่อของบ้านรอตันปาตูหรือ หมู่บ้านแม่ไมซึ่ง10ปีที่ผ่านมานี้โครงการพระราชะดำริได้เปลี่ยนหมู่บ้านแห่งนี้ให้กลายเป็นพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงดังวิทยาต่อไปนี้ครับ สามีสูญเสียถูกยิงเมื่อวันที่22มีนา2547วันที่6มิถุนา48ก็ถูกยิงแล้วก็วันที่10มิถุนาถูกวางระเบิดใต้ท้องรถแต่ก่กนกะเคยเป็นวิทยากรของสูงพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนาราธิวาสพอกะเกิดเหตุการณ์ถูกยิงถูกวางระเบิดกะก็เลยมาอยู่นี่แล้วก็ปลูกผักตัดเย็บเสื้อผ้า ราจุดที่กาจะไปเป็นวิญาารน่ะรู้สึกว่าจุดนี้ก็คงมันไม่ถูกโฉนดกับกะเพราะลูกเพศสัแก่บอกว่าแม่ลาออกเถอะถ้าเผื่อแม่เป็นอะไรขึ้นมาพวกเขาจะอยู่แบบไหนกะก็เลยตัดสินใจลาออกจุดนี้ทั้งทที่รายได้ก็ดีอย่างน้อยก็จะได้เจอจุนลูกห้าคน เมื่อปี2,500ในวันที่4กุมภาพันธ์ปี50สามีซึ่งซึ่งออกไปทำสวนด้วยกันก็โดนยิงเสียชีวิตผู้พันบุญเกิดท่านได้ไปเยี่ยมที่บ้านและท่านทวงถามว่าป้าอยู่บ้านนี้เหงาไหมบอกว่าเหงาหลังจากสูนเสียสามีลูกก็ต้องไปทำงานป้าอยู่บ้านคนเดียวความเหงามันเกิดขึ้นเข้าไปทำงานก็ไม่ได้ก็กลัวเหตุการณ์ช่วงนั้นเสร็จแล้ว ผู้ปนนุเกิดท่านถามว่าอยากจะมาอยู่ในหมู่บ้านเรา,า,นาตันประตูไหมเป็นหมู่บ้านแม่ไม้ที่พระองค์ท่านได้สร้างให้พวกหญิงไม้ที่ได้รับผลกระทบอยู่ปาก็ว่าโอเคอยากมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้มาเจอเพื่อนเพื่อนทั้งหลายที่พระองค์ท่านทรงเมตตาการเป็นอยู่มันคล้ายคลึงกันเราก็คลายความเจ้าไปหน่อยนึงใหม่ๆเราก็เรียกว่าหมู่บ้านแม่ไม้เพราะว่าสมาชิกส่วนมากก็จะเป็นผู้ที่ สามีถูกประทุษร้ายบ้างาเสียชีวิตจากการสู้รบกับพวกโจรก่อการร้ายบ้างนะฮะทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธและพี่น้องชาวไทยมุสลิมก็อยู่ร่วมกันด้วยความสุขจะมีคนดูแลทั้งเรื่องความปลอดภัยเรื่องของอนามัยนะฮะเรื่องของสถานรับเลี้ยงดูเด็กสำหรับลูกที่ยัง จะต้องไปโรงเรียนอยู่ก็จะมีรถรับส่งไปเรียนมีคนคุ้มคันคุ้มกันไปส่งโรงเรียนทอยู่ใกล้ๆเย็นก็รับกลับมาส่วนแม่ก็อยู่บ้านอาจจะทํางานบ้านไปทําสวนครัวไปแล้วก็บางส่วนก็ไปเป็นสมาชิกอยู่ในความตัวอย่างที่อยู่ติดกันเลยครับบ้านแต่ละหลังจะมีพนื้อที่ประมาณสองไร่เอาไว้อยู่อาศัยเอาไว้ปลูกพืชผักสวนครัว แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ปีต่างๆเพื่อเป็นเครื่องช่วยํำรงชีวิตเก็บทานก็ได้เก็บขายก็ได้สมมติว่าพระราชนีฟังอยู่ก็ขอพระองค์ทรงปลอดภัยและทรงความเจริญให้สมกับที่พระองค์ท่านได้มีเมตตาช่วยคนที่ตกทุกข์กได้ยากไม่เคยต้นติรามาอยู่กันอย่างมีความสุขขอขอบพระคุณพระองค์ท่านอย่างสูง ขอถวายพระพรให้พระองค์ท่านสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอให้พระองค์อัละจงคุ้มครองพระองค์และพระราชวงศ์ของพระองค์ทรงพระเจริญมีประชนมายุยืนนานพระพลรานามัยแข็งแรง ขอขอบคุณทางทีมงานที่พยายามนำเสนอเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องราวอีกแง่มุมหนึ่งของ3จังหวัดภาคใต้แห่งนี้และนี่คือการเปลี่ยนแปลงจากบ้านแม่ไม้ไปสู่หมู่บ้านนักพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์ใน3จังหวัดภาคใต้จะดีขึ้น และผมก็เชื่อว่าท่านก็หวังต้องแบบนั้นเช่นกันโจบรอง้องชอเดือคือ็นไรต่อเลรต่อผมขจรศักดิ์ศรีสุขุมได้งานโอเคครับเยอะม,มากเยอะม,มากไปดูแล